สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ พาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้ข้างบ้านนะคะ นี่จ้า พาหลานเดินเล่นยามเช้า พาชมดอก นกน้อยนำโชคนะคะ นี่สวยงามนะคะ ดอกเยอะเลยช่วงนี้ มีอยู่2ต้นนะคะ ก็เป็นนกน้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำไมใบกับต้นไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นแรกนะคะ ตัวนกจะเล็ก ก็ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ มาดูต้นที่2ต้นนี้ต้นยาวสูง แล้วก็งามกว่าใบใหญ่กว่าด้วย แล้วก็มีนกตัวใหญ่นะคะ ดีจ้านกตัวใหญ่มากเลย ช่วงนี้งามนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ นี่จ้า ต้นสูงมากเลย ก็ยามเช้าๆแบบนี้นะคะ พาหลานเดินเล่นนะคะ ก็ชมดอกไม้ ที่บ้านสมพรเองนะคะ นี่จ้า ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ต้นหัวใจสีม่วงนะคะ งามแล้วก็ออกดอก เยอะด้วย ใบเป็นสีม่วงสวยงามนะคะ นี่จ้า ชมไปเรื่อยๆเลยจ้า ชวนชมสีชมพู นี่จ้า ก็ปลูกไว้ดูเล่นนะคะ ก็ มีไม่เยอะนะคะ กำลังออกดอกเลยช่วงนี้ ออมแซบ นี่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้นไม้ข้างบ้านจ้า นี่จ้า ต้นกาบหอย กาบหอยแครงใบสวยงาม แล้วก็ผีเสื้อราตรี ออกดอกเต็มเลยนะคะ ใบงามๆ นี่ต้นเขาฤาษี ห้อยระย้าเลย ต้นนี้ได้มาต้นแรกก็งามนะคะ ก็ปลูกไว้ชม เล่นๆนะคะ ข้างบ้านจ้า นี่จ้า บรรยากาศยามเช้าจ้า ก็ มาทักทายเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ไม่ได้ค่อยได้ชมคลิปเพื่อนๆ เพราะเลี้ยงหลานตัวน้อยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ สมพรก็จะพยายามเข้าไป ตอบเมนต์เพื่อนๆนะคะ หน้าหนาวแล้วก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ